ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจำลองสหายหลายคนเด้อ วันนี้ก็มาหาเห็ดเผาะแต่ไม่รู้ว่ามันมีหรือเปล่า ดูบ่ได้มีวี่แวว อยู่ตรงไหน ของประเทศไทยวะ อันนี้บ่ มันไม่ใช่เห็ดเผาะนี่ เห็ดอะไรวะ เห็ดผีเบื่อ เขาก็เคลียร์อยู่เด้อ วันนี้นะถ้าได้สิบลูกแสดงว่าเก่งที่สุดเลย อีหลี ป่าไหนวะ ย้อย ย้อย ไปทางเลอเดี๋ยวนี้ ไปไกลเลยเด้อลงป่าเด้อ โอ้ย สร้างเป็นแท้ ไปเด็กเรียกเด็กเรียกเลยอันนี้ เบิ่งหมู่นะแม่ พอปานเพิ่นหูจักป่าเนาะ ไปอยู่ผู้เดียว แห้งมากยังวะ แม่นบ่เห็ดอันนี้ ไม่ใช่นี่นะ ลงป่าเด้อ ทั่วที่แผ่นดินนี่บ่ได้เห็ดพอดอกพี่น้องเอ้ย อย่ามาห้องเด้อบ่ได้เห็ดเฮานี่ ชูนได้เฮ้ย บ่ได้อยากให้ห้องกับแก่กับก้าได้ ว้าย เห็ดบ่ได้นี่ ให้ฮอดกับแก่แล้ว อืม หน้าตาเห็ดมันเป็นยังไง มันบ่ได้พอดอกเห็ดหาวอยู่บดมือ มื้อนี้ โอ้ยห้องเก็บแมงบงน้ำผู้บ่าวห้องได้หลายไหม เต็มคู่แบ่งเดียวบาทเนี่ย ว้าวก็ชวนอยู่ได้ล่ะ อย่าไปนะเฮ้ยมันมีได้หาเห็ดน้ำเดียวนี่ หาเก็บบงน้ำเดียวเนี่ย ชมน้ำหน้าบ่ผู้บ่าวชวนบ่ไปนำ <laughs> โอ้ เขาขูดเอาเห็ดนะ ที่เลอหาเขา ก็บ่เห็นอีดีได้ โอ้กันก็เมื่อยแล้ววะ หืม หรือว่าอันมันยังบ่ออกหลายนะ มันออกหลายเจ้าโอ้ยมันที่เรือบ่ บัดนี้หาจำไว้แล้วยุ้ยเอ้ยมันออกหลายมาเลย อย่างน้อยก็ต้องได้แล้ววะ เดี๋ยว บ่ได้พอดอก
ออกลายปีนั้นไปหาหมอ พุทธศาสนาเขาเป็นที่ต้นเนี่ยตายไปโอ้ ทำเสียเฮ็ด มวนขาด
มันนี่มันบริม้วนได้นี่มันเมื่อยอันนี้
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดนะพอเฮ็ดกำลังสื่อ ปล่อยมาเมื่อ
ที่โลกขมืออะไรสองไม่รู้
โอ้กำลังเราเขี่ยเขี่ยไปเทางเลย เราก็ได้ห้าดอกหนึ่ง
ก็ บดมือได้ห้าดอกพี่น้อง
แล้วก็มา
หาพันมีได้สักดอกนี่แหละ
เขาเขาเอาเอาขาดกวากกวากกวากนี่
หาพันเอามีดบ่
อืม เขาเอาขาดนอนกวากกวากกวาก
ว่าเชื่อมันก็บดแล้วเนาะ
อืม
โอ้ย
บ้านเฮาเห็นจิ้มเอาจิ้มเอาจิ้มจิ้ม
พี่เลย
เราพาเขียดดักแด้ไหมย่า
เมื่อยแล้วได้กู ปะ ไปใช้กันขึ้นไป
ถ้าเขียดดักแด้ไปไปคั่วดีกว่าเอา
เด้อ เก็บรักแด้มองไผ่ป่านี่บ่
เออ มองก็ได้เก็บไปคุ้นก็ได้
มันเมื่อแล้วบ่าวอันนั้นน่ะ
บ่มือ
เอาลายมึงหนู ก็มันบอกเลยเสือ
เสือไทย
เออลายมึงหนู
เม็ดหนูไม่ได้ เม็ดหนูอ่อน
โอ้คือเร็วแท้แม่ชงแม่ลูกนี่
โอ้ยยังไง
โอ้นี่เอาไหม นะดอก ดอกกระเจียว
อืม
โอ้ยหาเห็ดก็บ่ได้เห็ดแล้วพี่น้องเอ้ย
หาดักแด้
เบิดสภาพ จะไปหาดักแด้กับผู้บ่าวเลยได้ ผู้บ่าวชวนไปหาดักแด้อยู่บ่ไปนำเขา เนาะยุ้ย <coughs> โอ้ย ค่อยจะเป็นลมแล้วแม่เกดจ๋า บอกให้พี่ดนแช่น้ำแข็งไว้ให้หน่อยเด้อ ในตู้น่ะ
อ้าบ่เห็นเห็ดจะดอก
งึดหลาย
ทำไมเห็ดออกลายหลายดิ
ซาเพิ่นผัดซาดี ซาโตผัดขี้แมวเต็มกระดง ที่ได้รถหาวะ เออที่ได้ส่งไม่รู้คือเร็วแท้
เออเนาะ ไม่ ไม่กอกกอกว่าอืม
หารถกูบ่หาแล้วกูเมื่อยแล้ว
หาคนดักแด้ดีกว่า
เมื่อยหานี้ไม่ได้ลำไรน้ำเฮ็ดน้ำหอนได้เฮ้ย <coughs> นี่โสมนี่ ไปต้มใส่นี่
เออ
ยาชูกำลังโสมป่า เงามันก็มีเด้ โสมป่า แนวนั้น
เป็นตะคุยอยากได้อยู่
ไม่ หอมแท้ ต้มเป็นยา มือแก้เมื่อยนะ โอ้เมื่อยเลย
อะไร ไม่ใช่เราจะไปนั่ง ไม่ใช่เราจะไปเก็บดอกแด้หรอ เราจะไปไหน เราจะไปนั่งตะเฮินปูพินหรอ
โอ้ย เอ๊ะ เอ๊ะไปนั่งเอาเพลอบ่ได้เพลอ
หาดอกแด้หากินดีกว่า
เออ ไปนั่งอันนั้นมันนั่งตอนใดก็ได้ได้
หาดอกแด้ผู้เบา
เลยไปนี่ลาวก็ชิเยาะเย้ยคอยบอกเจ้าแล้ว เจ้าบ่เชื่อคอย คอยบอกให้ไปหาดักแด้น้ำค่อยเจ้าบ่ไป เดี๋ยว โอเคค่ะจบคลิปแค่นี้นะคะ โอ้ยหาเห็ดก็บ่ได้เห็ดเด้อ
อีโลก
บ่ได้เห็ดค่ะ เอฟ ซี เจ้าค่ะเมื่อยละ เขาควดเอาเบิดแล้ว เขาเคลียร์เอาเบิดแล้วอายุก็บ่ได้ไหมยายก็บ่ได้ไหม
อีโลก
ได้แต่ใบไม้นะโอเคจบข่าวค่ะ
อีโลก